สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็มาชมบรรยากาศที่หน้าสนามกีฬาครับท่านผู้ชมทางบ้าน วันนี้ทางอบต.เปิ่นได้มา พอตตีสันเขื่อน สนามกีฬานะครับท่านผู้ชมครับ รู้สึกว่าแถวๆนี้รถจะตกมันครับท่านผู้ชม ก็จะนี่เจ้าหน้าที่เปิดได้มาแล้วครับว่า จะมาสำรวจเพราะว่าจะงบประมาณเท่าใดนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่เปิดมาแล้วครับท่านผู้ชมทางบ้าน ก็เป็นที่ดีใจครับที่ว่าทางการเปิดมา <coughs> ดูแล ประชาชนบ้านเฮาของตำบลผาสิงห์ครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ ก็จะมี เจ้าหน้าที่มานี่ครับ ตั้งหลายขั้นนะครับท่านผู้ชม ก็ถือว่าดีอกดีใจครับสำหรับ ซอยสนามกีฬาวันนี้นะครับท่านผู้ชม
นำด้วยท่านรองนายกนะคะ
อ๋อท่านรองนายกพอดีว่า ช่วงนี้โรคโควิดก็บ่หันหน้าหันตากันครับท่านผู้ชม ก็ถือว่าอันหันป้ายด้านหลังก็ถือว่าดีใจนะครับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ <coughs> พอดีว่าสมัยนี้มันลำบากครับที่จะหันหน้าหันตานะครับ เอาละครับคลิปนี้ก็คงจะล่ำลาแต่พ่อแม่พี่น้องไปก่อนครับกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจสวัสดีครับ